สวัสดีครับคุณผู้ชม
เฮ้ย H
วันนี้นะฮะเราจะมาเล่าเรื่องนะครับผมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะเป็นดราม่าเกิดที่
H
Facebook Fanpage เลยนะว่าพระสงฆ์
พระเล่นกล้ามพระเข้าฟิตเนส
เนื้อเรื่องมันจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาสรุปให้ฟังกันเลยนะจบในคลิปเดียว เราต้องพูดอย่างนี้นะครับผมว่าเหตุการณ์นี้มันไม่ใช่เหตุการณ์แรกที่เคยเกิดขึ้นในประเทศบ้านเรา
หลายครั้งแล้ว
โอเคย้อนกลับไปเมื่อวันที่30 มกราใช่ไหม
ปี61
พระมหาไพวัน
ตอนนั้นยังเป็นพระอยู่ไง
ตอนนี้เป็นแพรรี่นะ
ใช่
โอเค เขาได้ระบุนะครับผมว่าเรื่องราวนี้เป็นยังไงครับลุงไหนอธิบายหน่อยครับผม
เขาได้บอกว่าตามวินัยสงฆ์บัญญัติของภิกษุ เรื่องเสขิยวัตรอันนี้ถ้าผิดก็ยังไงขออภัยด้วยนะครับไม่ค่อยถนัดภาษาบาลี
น่าจะแปลเป็นไทยว่ากิจวัตรไหม
มันเหมือนเป็นกิจวัตรเฉพาะอะไรของสงฆ์นี่แหละ
อ๋อ
ได้ระบุความเหมาะสมแก่สมณเพศในการประพฤติปฏิบัติต่อชุมชนเอาไว้คือการเล่นฟิตเนสในที่สาธารณะโดยการถอดจีวรเหมือนที่ปรากฏในข่าวนั้น ผิดแน่นอน
โอเค อธิบาย นิดนึง ในข่าวณตอนนั้นมีพระเล่นกล้ามเหมือนกันใช่ไหม
เล่นกล้ามแต่ว่าอันนั้นเขามาถ่ายรูปแล้วโชว์ซิกแพคมี
ลงไหนไหนลงไหนไหน
ลงใน TikTok
อ๋อ
อันเนี้ยคือเคสใกล้เคียงกันแค่เลยยกตัวอย่างมา
โอเคครับผมซึ่งเหตุการณ์นี้มันมาก่อนการเลยนะครับต่อกันที่อะไรนะพระจะไปเปลือยกายไปนุ่งสบงทรงจีวรแบบนั้นไม่ได้
ใช่ ใช่
อันนี้ใครพูดลุง
ก็อันนี้ยังพระมหาไพวันอยู่
โอเคครับผมตอนนั้นจะเป็นพระใช่ไหม
ผิด เสขิยวัตร
โอเคลุงสัญญาต่อเลย
อันเนี้ย ในข้อที่ว่าไปเข้าชุมชนแล้วก็ไปแต่งตัวแบบเนี้ยไม่ได้แต่อันนั้นอ่ะคราวนู้นอ่ะเข้าไปฟิตเนสข้างนอกแต่อันเนี้ยเป็นในวัด แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยให้ความเห็นคล้ายๆกับพระพยอมคือ ผิดสารูปคำว่าสารูปนี้มันก็มีความหมายอธิบายของเขาอีกทีนึงนะไม่ใช่สารรูปที่เราเข้าใจนะเป็นสารูปเป็นความเหมาะสมของพระ
อ๋อ อ๋อ
อันเนี้ยต้องเดี๋ยวต้องมาอธิบายอีกทีนึง
ขยี้ให้ฟังโอเค
ใช่แล้วก็ อีกข้อหนึ่งคือพระไม่มีเหตุผลต้องมีกล้าม และชวนให้คนหลงไหล ไปกับกล้ามซึ่งมัน ขัดกับหลักการของความเป็นพระจะไปหลงไหลทำไม พระแค่แข็งแรงพอ
อ๋อเขาจะพูดถึงว่าเป็นพระนี้ต้องไม่ลุ่มหลงในกิเลสหรือโลกีหรืออะไรพวกนั้นใช่ไหม
คือการมีกล้ามนั่นมันคือส่วนหนึ่งไงที่จะไปให้ลุ่มหลงพอมีนิดนึงก็อยากไอ้คนนู้นมีเยอะกว่าเดี๋ยวกูต้องทำตามอย่างเงี้ย
ในอดีตนี้พระพุทธเจ้าเขามีกล่าวอะไรอย่างนี้ไหม
มีเดี๋ยวจะบอกอีกทีนึง
โอเค
นี่นะซึ่งการออกกำลังกายแบบฟิตเนสเนี่ย มันเป็นการคึกคะนองด้วยไง ซึ่งมันก็เข้าข่ายการคึกคะนองนี่ก็ไม่เหมาะสม
อ๋อ
ใช่
โอเคนะนี่คือเกริ่นคร่าวๆนะมันเป็นเหตุการณ์ที่มันมาก่อนการเป็นเหตุการณ์ในอดีตใช่ไหมลุง
ใช่แล้ว
เดี๋ยวเราจะมาเข้าเนื้อข่าวกันเลยครับ เหตุการณ์แรกที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับข่าวนี้เลยนะครับคือภาพดังกล่าวเนี่ยถูกแชร์ออกไปยังเพจของบิ๊กเกรียนและกลุ่ม
อืมอืม
Facebook พุทธที่แท้จริง เป็นไงแต่ละกลุ่ม
เออ
ระบุข้อความว่า ขออย่าให้เป็นบ้านเราเพราะเหลือที่กราบไว้สนิทใจอ่ะกราบไหว้สนิทใจอ่ะน้อยแล้วเฮ้ย
อันนี้หมายความว่าเขาเห็นแล้วไม่อยากให้แถวบ้านเขาเนี่ยเป็นแบบนั้นไงเพราะว่า
อืม
คือพระที่ เหมาะสมให้กราบไหว้อะทุกวันเนี่ยมันก็น้อยลงจริงๆอะนะมีแบบนู้นแบบนี้หลายอย่าง
ใช่ไหม
ซึ่งพอมาออกกำลังกายแล้วเนี่ย
ครับ
เขาดูแล้วรู้สึกมันไม่คุ้นตาไม่เหมาะสมเขาก็เลยรู้สึกก็เลยแบบบ่นๆออกมาหน่อยหนึ่งว่าพระหากราบไหว้สนิทใจน้อยลงแล้วประมาณนั้น
โอ้ คือ โอเคครับผมนะแล้วจะมีเหตุการณ์ที่2ต่อเลยนะครับผมเมื่อวันที่24สิงหาคมที่ผ่านมานะผมได้มีการโพสต์ภาพเจ้าอาวาสยืนอยู่บนลู่วิ่ง
อ่า
<coughs> ลู่วิ่งไงนะ
เออ
นั่นแค่ยืนนะบอกก่อน
คือไม่ใช่ว่าเจ้าอาวาสไปวิ่งบนลู่วิ่งโชว์เปล่าคือเขาไปให้เกียรติของให้เกียรติกับคุณแม่พรพันธ์พลมนตรีที่มาถวายลู่วิ่ง
เอาง่ายๆนะมีคนมาถวายลู่วิ่งไฟฟ้าให้กับทางวัด
เออ นั่นแหละเขาก็เลยไปยืนแบบให้เกียรติว่านี่นะ ให้ความสนใจว่า รับรู้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละ
ให้รู้ว่าโอเคมาถวายอ๋อโอเค
เขาก็เลยถ่ายคู่ แค่นั้นเอง
หลวงพ่อเขานะก็ยังมีการบอกว่าสุขภาพของพระสงฆ์เนี่ยหลวงพ่อเข้าใจในวิถีชีวิตพระสงฆ์สามเณรจึงส่งนักวิทยาศาสตร์สุขภาพเป็นเทรนเนอร์มืออาชีพมาดูแล
อ่า
และอยู่ในสถานที่มิดชิด
เออ
คนธรรมดาเข้าฟิตเนสและพระต้องเหนื่อยให้ได้งานบำรุงวัดอันนี้เป็นยังไงความรู้สึก
อันนี้คือความรู้สึกของลุง
อ๋อลุงเขียนไว้ด้วยเนี่ย
ลุงเขียนไว้
<laughs> โอเคอธิบายครับ
คือ ลุงก็คือชาวเน็ตคนหนึ่งอยู่ข้างที่บอกว่าไม่เหมาะสม บอกตรงๆออกตัวเลย
แต่ว่าผมนะรู้สึกว่าอาจจะเป็นเรื่องของความรู้สึกที่แปลกใหม่ก็ได้นะ
คืออ่ะเหตุผล ของลุงคือ
ครับ
คนธรรมดาเข้าฟิตเนสไม่แปลกใช่ป่ะมีอดกล้ามอะไรเพื่อจะได้เฮ้ยกล้ามแกใหญ่เท่านั้นเดี๋ยวฉันจะต้องทำให้ได้อะไรเงี้ย
โอเค
ส่วนพระเนี่ย ต้องเป็นแบบว่า ไอเดินจงกรม
ครับ
เดินบิณฑบาต
อืม
กวาดลานวัด
อ่า
หมายความว่า พระเนี่ยต้องออกกำลังกายให้ได้งานขึ้นมาเป็นประโยชน์ต่อวัดต่อไอสังคมแวดล้อมของวัดนั้นด้วยต้องแบบนี้
ต่อชุมชนใช่ไหม
ต่อชุมชนแวดล้อมใช่เพราะว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าเขาได้สอนมาอยู่ในคำสอนอยู่มาตั้งนานแล้ว
โอเค
อย่าบอกนะว่าสมัยก่อนไม่มีฟิตเนสอ่ะแล้วเขาก็เลยไม่ได้สอนตรงนี้มันจริงแล้วเนี่ยมันไม่เกี่ยวออกกำลังกายก็ต้องออกกำลังกายให้มีประโยชน์ต่อ สังคม รอบวัดนั่นความเห็นของลุงข้อ4
โอเคครับผมต่อมานะครับผม เนื้อหาข้อความบรรยายภาพซึ่งเพจข่าวสารงานพระพุทธศาสนาที่ได้ลงโพสต์ภาพพระเข้าฟิตเนสเผยแพร่ลงบนสื่อโซเชียลนะผมจนมันเกิดเป็นดราม่าในสังคม
นี่ไงแตกเป็นสองฝั่งลุงอยู่ฝั่งที่บอกไม่เหมาะสมแล้ว
ผมอยู่ฝั่งที่คิดว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตเข้าใจอย่างนี้ดีกว่า
อ๋อมันก็เปลี่ยนแปลงได้ใช่ไหมอ่ะ
คิดไม่เหมือนกันโอเคครับโอเคครับผมนะหลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวไปแล้วนะครับผมเรามาฟังความคิดเห็นจากชาวเน็ตกันบ้างดีกว่านะครับผม
โอเค
มีความคิดเห็นของ ชาวเน็ตท่านหนึ่งเขาบอกว่าที่จริงการบิณฑบาตโปรดสัตว์และการเดินจงกรมพระพุทธเจ้าทรงสอนไว้หมดแล้วถ้าทำตามสิ่งเหล่านี้จะไม่จำเป็นเลยครับด้วยความเคารพอันนี้เขามองว่าการที่แบบว่า
ไม่ต้องเข้ายิม
เข้ายิมอ๋อ
<laughs> คือทำอะไรแบบนั้นมันจะมีประโยชน์ต่อร่างกายของตัวเองแล้วก็มีประโยชน์ต่อสภาพแวดล้อมด้วยใช่
ต่อสภาพแวดล้อมรอบๆ
การบิณฑบาตเนี่ยก็คือออกไปเดินตอนเช้าใช่ป่ะก็ได้พบปะผู้คนใช่ป่ะแล้วก็เขาก็บิณฑบาตมาแล้วก็
ใช่ครับ
เสร็จแล้วตอนหลังเนี่ยมันมีปัญหาที่บอกว่าไม่ได้บิณฑบาตเสร็จแล้วอ่ะ
อันนี้น่าจะช่วงโควิดหรือเปล่า
ก็เห็นในข่าวเขาคุยกันไงว่าเนี่ยไม่ได้บิณฑบาตแล้วก็อาหารที่ใส่มาเนี่ยมันซ้ำๆๆกินแล้วก็มาไขมันเยอะเอ้าไขมันเยอะก็เลยอ้วน แต่จริงๆแล้วถ้าไปกวาดลานวัดไปเดินจงกรมทำอะไรให้เป็นประโยชน์ต่อวัดมันก็จะดีกว่านี้ไง
อ๋อน่าจะอยู่ที่การบริหารนะสำหรับผมนะผมมอง
เออ ใช่ไม่ใช่มาเข้ายิมเข้ายิมนี่มันผิดนะ <laughs> ผิดมันผิดรูปแบบของการของสงฆ์เลย
โอเคมา
อ่า นะลุงยืนหนึ่งอยู่แล้วเนี่ยเรื่องนี้
โอเคครับผมอีกความคิดเห็นหนึ่งนะครับผม
เออ
ยุคที่เครื่องขยายเสียงเข้ามาในประเทศไทยใหม่ๆเวลาพระใช้ไมโครโฟนในยุคนั้นนะก็ถูกมองว่าไม่เหมาะสมเพราะบางคนไม่ได้มองที่เจตนาบางคนใช้ความคุ้นชินมาตัดสินลุงใช้ความคุ้นชินหรือเปล่า
ตายหาแล้วกู
นะ ถ้าเรามองจริงๆภาพนี้คือภาพเรื่องของการรักษาสุขภาพไม่ใช่การไปทำอะไรผิด
ขอแย้งขอแย้ง
เดี๋ยวสิยังพูดไม่จบผมเห็นมาหลายวัดแล้วหลายจังหวัดแล้วด้วยแต่คนที่ยังไม่เคยเห็นน่ะก็มีสิทธิ์วิพากษ์วิจารณ์ได้ตั้งคำถามกันไปใครเห็นต่างก็ไม่ต้องมาว่าผมนะครับ
กูจะว่าอยู่พอดีเลยแม่
ไม่ได้
ออกตัวไว้ก่อนเลย
เขาบอกแล้วความเห็นไม่ตรงกันก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ เครื่องเสียงถ้าร้องเพลงก็ไม่ใช่เหมือนกัน
ก็คือนี่ไงขอแย้งตรงนี้ไงคือเครื่องเสียงอ่ะไม่ใช่อันนั้นอ่ะความคุ้นชินใช่ป่ะเรารู้สึกว่าเหมาะสมแต่มันก็อาจจะใช่
อือฮึ
แต่คราวนี้ ด้วยบริบทด้วยความหมาย ของเครื่องเสียงแค่ถือแค่พูดมันเป็นการสอนแต่ถ้าเกิดเอาไปร้องเพลงคาราโอเกะแบบเนี้ยผิดแน่นอนอยู่แล้วแต่ถ้าเอามาสอนเด็กมันก็เหมาะสมไงแต่คราวนี้จะมาบอกว่าวันข้างหน้าจะรู้สึกว่าการออกกำลังกายทางฟิตเนสเนี่ยจะเหมาะสม กับวัดเป็นไปไม่ได้
อ้าวแล้วถ้าเกิดว่าวัดเนี่ยนะเปิดสอนฟิตเนสให้สำหรับคนที่อยากรักษาสุขภาพเข้ามาใช้บริการได้ฟรี
คือคนที่สอนต้องเป็นคนอื่นแต่ใช้สถานที่วัดอ่ะโอเคได้ใช้สถานที่วัดนะแล้วก็ให้ครูฝึกไอ้ วิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ย
อืมอืม
เสร็จแล้วก็ให้เด็กนักเรียนที่อยู่ใกล้ๆวัดชาวบ้านอยู่ใกล้ๆวัดออกกำลังกายแต่พระไม่ต้องพระถ้าอาจจะมีมาช่วยเสริมช่วยอะไรแต่ว่าพระไม่ใช่แบบมานั่งหลงไหลในการมีกล้ามมันก็ทำสามารถทำให้เหมาะสมได้มันก็ไม่แบบสุดกูขนาดนั้น
แหมลุงนี่ยังยืนยันคำเดิมเลยนะครับ
เออ
โอเคครับผมนะมาถึงน่าจะใกล้ๆ2คอมเมนต์สุดท้ายแล้วนะ
ครับ
โอเคผมเคยถามพระอาจารย์เรื่องนี้เหมือนกันนะครับว่าเป็นพระเนี่ยยกน้ำหนักได้ไหมปั้นหุ่นได้หรือเปล่าจริงๆอ่ะการออกกำลังกายให้มีสุขภาพที่ดีอ่ะไม่ผิดหรอกครับแต่ถ้าจะมาปั้นกล้ามเนื้อให้ดูดีสวยงามมันต่างจากการแต่งตัวตรงไหน
อ๋อเขาย้ำเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
มันก็เหมือนยังหลงโลภหลงกินกิเลสอยู่
ลุงมีอะไรจะเสริมตรงนี้ไหมถ้าเกิดว่าผมอธิบาย
อันนี้ คือตรงเนี้ยถ้าถึงไม่ได้บัญญัติไว้ในพระธรรมวินัยไงการออกกำลังกายแต่ว่าแก่นแท้ในใจคือทำเพื่ออะไร อันเนี้ยสำคัญมากกว่า
อื
ใช่ไหม
ม
คือจริงๆแล้วที่บอกเลยว่าเดินจงกรมบ่อยๆก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายที่ดีนะครับอันนี้คือความเห็นของชาวเน็ตท่านหนึ่งอันนี้สายเชียร์มีสายเชียร์ด้วยนะสายเชียร์อะไรแกอ่านสิ
ชิ พระก็คนไม่ใช่เทพซะหน่อยศีลพรมันไม่ได้ทำให้สุขภาพดีนะลุง รักษาสุขภาพดีแล้วถ้าเกิดเป็นโรคอะไรขึ้นมาญาติโยมที่บอกไม่เหมาะสมไม่เหมาะสมก็ไม่ได้มาช่วยรักษาซะหน่อย
<laughs> โอ้
ทรมานจากโรคก็ทรมานคนเดียวออกกำลังกายก็คือการรักสุขภาพรักสุขภาพ ไม่ได้ไปทำอะไรเสื่อมเสียซะหน่อย เงี้ยแต่ถ้าจะมาปั้นกล้ามเนื้อให้ดูดีสวยงามมันต่างจากการแต่งตัวตรงไหน
นี่ไงมันย้อนกลับไปทำที่เดิม
ต่าง
<laughs> มันย้อนกลับไปที่เดิมไงคือมันไม่เสื่อมเสียแต่สุดท้ายแล้วมันก็มาเริ่มหลงกล้ามหลงอะไรไง มันอยู่ที่ความเหมาะสมอยู่ดีนั่นแหละจะมีฟิตเนสอยู่ในวัด
อืม
ก็ได้ใช่ป่ะ
อืม
แต่ถ้าให้เหมาะสมก็คือ เอาตรงๆอ่ะแอบแอบเล่นกันแล้วกัน
ไม่
อย่าให้ใครเห็น
มันต้องเขาเรียกว่ามันไม่ได้แบบว่าปั้นจนออกมาเป็นซิกแพคอะดิ
มันจะพัฒนาไปเองกูจะบอกให้
อ๋อ
คนที่ไปเข้าฟิตเนสแล้วก็เล่นกล้ามมาแรกๆก็ออกกำลังกายเพื่อความแข็งแรงเสร็จแล้วใครที่แบบเริ่มชอบอ่ะ พอเริ่มชอบปุ๊บมันก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยกล้ามตรงนี้เริ่มมาเริ่มมาแล้วนักวิทยาศาสตร์การแพทย์แกไปดูหน่อยดิกล้ามเอ้ยใบเสร็จตรงนั้นตรงนี้เริ่มอันนี้แหละเริ่มหลงกิจของสงฆ์คืออะไรอ่ะ
อืม อืม
ใช่ไหมอันนี้มันเริ่มออกนอกกิจของสงฆ์แล้วจะกลายเป็นกิจกล้ามนักกล้ามเทรนเนอร์ไปซะนู่น
อ๋อโอเค
โอเค
เดี๋ยวเราจะมีรูปนักกล้ามแปะเป็นคนประกอบเลยนะนักกล้ามประจำสตูดิโอเราใช่ไหม
โอเค
โอเคลุงถึงช่วงสุดท้ายแล้วลุงสรุปเรื่องราวทั้งหมดว่ามันเป็นยังไงดีกว่าไหม
คือจริงๆแล้วคือมันแบบพระเขาก็จะมีบริบทของพระใช่ป่ะก็คือความเหมาะสมความสำรวมใช่ไหมหมอก็จะมีแบบหนึ่งจรรยาบรรณของแพทย์
อืมครับ อ่า อ่าใช่ใช่ใช่
เออใช่ป่ะตำรวจก็จะแบบหนึ่งครูก็จะแบบหนึ่ง
ทุกคนที่เป็นอาชีพหน้าที่หรือบริบทต่าง
เออ เพราะฉะนั้นเอามาตรฐานทั้งหมดมารวมกันแล้วว่าให้เหมือนกันมันก็ไม่ได้อยู่โดยเฉพาะพระเนี่ยเขามีศีลข้อนั้นข้อนี้โอ้โหเยอะแยะมาก
ๆเออใช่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 
ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นการสำรวมการคึกคะนองตรงเนี้ยที่เมื่อกี้ได้พูดถึงน่ะใช่ป่ะเรื่องอะไร
อือฮึ
ที่แบบเกี่ยวกับ ความเหมาะสมของพระเนี่ยเขาก็มีคำกล่าวไว้อยู่แล้ว
ธรรมวินัยหรือไง
นั่นก็หนึ่งคือธรรมพระวินัยและอีกอันหนึ่งคือเสขิยวัตร ไอ้ตรงเนี้ย
โอเค
เป็นข้อที่พระต้องปฏิบัติ ให้รัดกุมให้สำรวมให้เหมาะสมตรงเนี้ยมันสำคัญที่สุดเหมือนกับพระพยอมก็ได้มีกล่าวไว้เหมือนกันวันนี้
อ่าเอาข่าวว่าไง
บอกว่าได้กล้ามแต่เสียสารูป
อืม
ก็คือเสียภาพลักษณ์เสียความเหมาะสมเสียความน่านับถือเพราะอะไรพระสำรวมใช่ป่ะแล้วก็มีเทศมีอะไรโอเคเลยใช่ไหมแบบอันเนี้ยเราคุ้นชินเราคุ้นเคยแต่พอเจอพระกล้ามสวยนะซิกแพคมาแล้วแบบเนี้ยมันไม่ใช่เลยไง
อืม อืมฮึ อ่า
ใช่ป่ะ
มีคำต่อด้วยนี่เขาบอกว่าควรมิดชิดและเหมาะสม
คือมิดชิดและเหมาะสมโอเคคำว่าเหมาะสมนี่ใช้ได้แต่ว่าคำว่ามิดชิดเนี่ย มันมีอะไรซ่อนอยู่ถ้าเกิดออกกำลังกายแบบพอดีมีความเหมาะสมมิดชิดไงแต่ถ้าเกิดมิดชิดแล้วไปแอบแบบเล่นกล้ามอยู่ยังหลงไหลซิกแพคอันเนี้ยไม่มีใครเห็นแต่ความเหมาะสมในใจตัวเอง จะรู้อยู่อันนั้นใช่ไหม
รู้อยู่ โอเคครับผม
อ่า
แล้วนี่ก็คือเรื่องราวสรุปถึงบริบทความเหมาะสมนะแล้วถ้าเกิดว่ามองให้มันเป็นด้านดีลุงจะบริหารยังไงสำหรับฟิตเนสตรงนั้นนะ
คือฟิตเนสตรงนั้นน่ะแต่ที่วัดเนี่ยเขาก็มีบอกนะ
อืม
คือตอนกลางวันเนี่ยเขาให้พวกเด็กนักเรียนเนี่ยที่พอเลิกเรียนแล้วเนี่ยก็จะใครจะมาออกกำลังกายอยู่แถวๆนั้นก็มาออกได้
อันนี้เขาพระบอกเองเลยใช่ไหมที่วัด
ใช่ใช่ใช่
โอเค
อ่า แล้วก็
ตอนคืน
กลางคืนเนี่ยเขาก็เลยทดลองให้เณรให้พระลองมาออกกำลังกายดูแล้วก็เลยเกิดมีการถ่ายคลิปตรงนี้ออกมา
อ๋อแต่ส่วนใหญ่นี่คือเน้นเป็นเณรใช่ไหมจะบอกเนี่ย
คือจริงๆแล้วอ่ะเขาก็มีการบริหารน่าจะโอเคในระดับหนึ่งแหละแต่ครั้นี้มันเป็นวันแรกก็เลยเกิดการแบบ
ผิดผิดถูกถูกอยู่
ใช่ใช่ใช่ถ้าสำหรับเณรก็คือเห่อเลยแหละเฮ้ยของเล่นใช่ไหม
อ๋อ ใช่ใช่ใช่โอเคโอเค
ใช่ป่ะ มันก็เลยมีภาพข่าวหลุดออกมา
อืม
เพราะว่าเขามีการขออนุญาตจากพระผู้ใหญ่อะไรถูกต้องเรียบร้อยแล้ว
อ๋อคือตอนนี้
ก็คงต้องบริหารให้มันเหมาะสมให้มันดีขึ้น
อืมถ้าพัฒนาขึ้นในทางที่ดีก็โอเคใช่ไหมลุง
อ่า ใช่ใช่ใช่แต่คราวนี้พอมันออกมาในโลกอินเทอร์เน็ตแล้วก็เลยไม่ต้องมีถกเถียงกันหน่อยเหมือนงั้นมันไม่ใช่ชาวเน็ตอย่างเรา
อืมดูพูดเข้าเดี๋ยวโดนทัวร์ลงไม่ช่วยด้วยนะ
อ่า อ่า ไม่ต้องช่วยหรอกกูช่วยตัวเองได้
โอ้โหดูโคตรจะเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้ว
ตอนนี้เราก็ จบสรุปดราม่าพระเล่นฟิตเนสนะครับยังไงถ้าอยากจะให้เรามีดราม่าอะไรใหม่ๆนะก็ฝากติดตาม
อยากฟังเรื่องอะไรอย่างนี้ดีกว่า
กด Subscribe แล้วก็บอกด้วยว่าอยากจะฟังเรื่องอะไรมั่ง
ถ้าเกิดว่าไม่พูดถ้าไม่พูดเลยนะเราก็จะทำไปเรื่อย
แล้วบอกในช่อง บ อกมันยังไงก็ทำอยู่แล้วบอกในช่องชุมชน บอกในมาในเมนต์นี้ก็ได้ใช่ป่ะ
ๆ
เราจะบอกแบบจะฟังวิเคราะห์อันไหนอันไหนก็บอกมา
สรุปสั้นๆเลยลุง กด sub กด subscribe ด้วยนะ
สั้นแล้วเนี่ย อันนี้สำคัญมากเพื่อเป็นกำลังจิตกำลังใจนะครับ กดติดตามกด Subscribe กดถูกใจ
กดอะไรปุ่มอะไรก็ได้ที่กดได้
กดอย่ากดให้กดอะไรไอ้สิบหายแล้วมึง
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่คราวหน้านะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับทั้งบายบายทั้งสวัสดี